สิ่งที่ต้องเตรียมสำหรับใช้ในการเปลี่ยนอุปกรณ์มีดังนี้ น้ำสะอาด สำลีแผ่น ผ้าขนหนูขนาดเล็ก และถุงสำหรับทิ้งขยะ ติดถุงสำหรับทิ้งขยะเอาไว้กับขอบกางเกงชั้นใน แล้วจัดให้อยู่ใต้ทวารเทียมเล็กน้อย จะช่วยให้ทิ้งอุปกรณ์ชิ้นเก่าได้ง่าย และป้องกันไม่ให้เกิดความเลอะเทอะ วิธีการแกะแป้นในลักษณะที่ช่วยปกป้องผิวหนังของคุณทำได้อย่างไรไปดูกันเลยนะครับ ข้อควรระวังคือ อย่าเผลอทิ้งอุปกรณ์รองรับสิ่งขับถ่ายจากทวารเทียมลงไปในโถสุขภัณฑ์เพราะอาจทำให้ระบบท่อระบายน้ำอุดตันได้ เทสิ่งขับถ่ายออกจากถุงให้หมด เพื่อช่วยให้แกะอุปกรณ์ออกได้ง่าย ลดกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ และลดความสกปรกของถุงขยะ ถอดถุงออกจากแป้น โดยใช้นิ้วมือกดแถบสี่เหลี่ยมสีขาวลงหนึ่งครั้ง เพื่อปลดล็อกถุง จับห่วงวงกลมสีขาว ดึงขึ้นด้านบนเล็กน้อย แล้วค่อยๆ ดึงออกจากแป้น ข้อควรระวังคือห้ามถอดถุงออกจากแป้น ด้วยการดึงแถบตัวล็อก กรณีที่คุณต้องการใช้แป้นชิ้นเดิม ควรทำความสะอาดแป้นทั้งด้านในของวงแหวน และบริเวณขอบแป้น โดยใช้สำลีแผ่นชุบน้ำสะอาดเช็ดคราบต่างๆ ออกจนหมด การแกะแป้นเริ่มจากใช้มือด้านหนึ่งจับแถบสีขาวที่อยู่บนแป้น ค่อยๆ ดึงลงอย่างช้าๆ พร้อมกับใช้ฝ่ามืออีกด้านหนึ่งกดที่หน้าท้องเบาๆ ทำความสะอาดทวารเทียม และผิวหนังรอบๆทวารเทียมด้วยสำลีแผ่นชุบน้ำอุ่น หรือผ้าก๊อซชุบน้ำอุ่น ค่อยๆ เช็ดอย่างเบามือ เพื่อกำจัดคราบต่างๆ ออก ไม่ควรออกแรงขัด ขูด หรือถูแรงๆ เพราะอาจทำให้ผิวหนังเกิดอาการระคายเคือง ขั้นตอนการทำความสะอาด ห้ามใช้สบู่ แอลกอฮอล์หรือผลิตภัณฑ์ใดๆ ที่ไม่ได้ออกแบบมาสำหรับใช้กับทวารเทียม เพราะอาจทำให้เกิดการระคายเคือง โดยส่วนใหญ่คราบที่ตกค้างมักจะหลุดออกไปพร้อมกับการเปลี่ยนแป้นในครั้งหน้า ตรวจสอบดูลักษณะของทวารเทียม และผิวหนังรอบๆทวารเทียมว่ามีความผิดปกติหรือไม่ การใช้กระจกส่องจะช่วยให้มองเห็นได้ชัดเจนขึ้น ผิวหนังรอบๆทวารเทียมที่มีสุขภาพดี จะมีลักษณะเหมือนกับผิวหนังในส่วนอื่นๆของร่างกาย ไม่ควรมีสีที่แตกต่างไป หรือรู้สึกระคายเคือง ถ้าผิวหนังรอบทวารเทียมมีขน ควรกำจัดขนออก เพื่อป้องกันการเกิดรูขุมขนอักเสบที่มีสาเหตุมาจากการแกะแป้น ใช้ผ้าขนหนูผืนเล็กๆ ซับความชื้นออกจากผิวหนังรอบทวารเทียมอย่างเบามือและระมัดระวัง จนผิวหนังรอบทวารเทียมแห้งสนิทจึงเริ่มติดแป้น เพื่อให้แถบกาวทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การติดแป้นบนผิวหนังที่มีความชื้น จะทำให้แถบกาวบางส่วน ยึดติดกับผิวหนังได้ไม่ดี เป็นการเพิ่มความเสี่ยงของการรั่วซึมใต้แป้น ซึ่งนำไปสู่อาการระคายเคืองของผิวหนังรอบทวารเทียม